สวัสดีครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า พามารู้จักสมุนไพรดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า พามารู้จัก แฮ่มครับพี่น้องครับ หรือว่าขมิ้นเครือครับ เป็นสมุนไพรบำรุงร่างกายนะครับ พี่น้องครับ กระตุ้นกำหนัดได้ดีนะครับ พี่น้องครับ แฮมครับ เคยเห็นบ่ครับ เบิ่งใบของเขา ใบเขียว พื้นใบขาวครับ แฮมครับ มาเบิ่งเครือเถาของเขาครับ ขมิ้นเครือครับ หรือว่าแฮมครับในภาษาอีสานครับ เป็นสมุนไพรบำรุงร่างกายครับ ต้มด้วยการต้มน้ำดื่มครับ พี่น้องครับ เป็นสมุนไพรบำรุงเลือดบำรุงร่างกายครับ เป็น แฮมครับ เป็นพืช ที่อยู่ในสกุลบอระเพ็ดครับ เป็นสมุนไพรที่ใช้ดื่มมาแต่โบราณครับ บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิตครับ ช่วยลดน้ำตาลในเลือดครับ ช่วยบำรุงเส้นผม ลดความดันโลหิตนะครับ ด้วยกันเถาของเขานี่ครับ เขาเป็นไม้เครือเถาครับพี่น้องครับ เขาเป็นไม้เครือเถานะครับ มีความเหลืองสวยงามครับ ต้มน้ำดื่มครับ เถาของเขาครับ แก้ดีพิการ และก็ช่วยแก้ไขร้อนในครับ แก้ท้องเสีย ช่วยให้ผายลมได้ดีครับ แก้ดีพิการครับ แก้อัมพฤกษ์อัมพาตแก้โรคอัมพฤกษ์ครับ ช่วยบำรุงน้ำเหลืองครับ ต้มน้ำดื่มครับ พี่น้องครับ สวยงาม ด้วยการต้มน้ำดื่มครับ ปัจจุบันกะ เอาไปบดเป็นผงเฮ็ดชาดื่มได้ครับพี่น้องครับ แฮ่มมีสรรพคุณปัสสาวะแก้ ขับปัสสาวะได้ดีครับพี่น้องครับ แฮมครับ หรือว่าขมิ้นเครือ ของเฮาครับ ตำราพื้นบ้านครับ ใส่แฮ่มหรือว่าขมิ้นเครือต้มน้ำดื่มช่วยลดน้ำตาลในเลือด ลดความดันโลหิตครับ รักษาโรคเบาหวานครับ ในประเทศลาวครับใส่สมุนไพรแฮ่มใส่เป็นยาแก้ปวดท้องแก้ท้องบิดครับ แก้ลำไส้อักเสบครับในประเทศลาวครับ จะในประเทศลาวจะพบได้เยอะครับพี่น้องครับ ที่นี่คือนครพนมครับ ใบของเขาครับ ใบเขา ใบเขียวดีครับพี่น้องครับข้างล่างสีขาวนวลครับ แฮ่มครับหรือว่าขมิ้นเครือครับ ใบของเขาครับมีรสฝาดเฟื่อนครับต้มน้ำดื่มครับ ช่วยขับระดูเสีย และแก้ถ่ายเป็นบิด ถ่าย แก้ถ่ายบิดมูกเป็นมูกครับพี่น้องครับ ใบของเขานี่ครับ ครับเหลืองสวยงามครับ ขมิ้นเครือหรือว่าต้นเครือแฮ่มครับพี่น้องครับสมุนไพร ใช้บำรุงร่างกายนะครับ บำรุงน้ำเหลืองครับ เขาบ่ค่อยมีกลิ่นแต่ สีเหลืองสวยงามครับพี่น้องครับเป็นยาดีครับพี่น้องครับครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้ะก็พามารู้จัก เครือแฮ่มหรือว่าขมิ้นเครือครับเป็นสมุนไพร ช่วยบำรุงร่างกายบำรุงน้ำเหลืองครับ ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับมื้อนี้สวัสดีครับ